ในลำดับต่อไปก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าความสำคัญของคุณครูไม่ได้อยู่แต่เพียงสถานศึกษาใดสถานศึกษาหนึ่ง โดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เป็นบทบาทที่เรา ต้องกล่าวถึงเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณครูสองท่านนะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นอย่างดี โดยเฉพาะคุณครูจะได้มาพูดคุยกับเราถึงคุณครูประสิทธิ์ถาวรกับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยากรที่เราได้รับเกียรติ ในวันนี้นะครับสองท่าน ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ขำคมพรประสิทธิ์นะครับ คุณครูน้องของเราครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ ครูกอล์ฟครับ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภัทระคมขำครับ สวัสดีครับ ครูกอล์ฟครับ
สวัสดีครับอาจารย์มาตินครับ
ครับผม สวัสดีครับ ด้วยความคิดถึงครับคุณครู
ครับ <laughs> คิดถึง
ครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้คุยกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่า ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้จัดงาน คิดถึงครูไปก่อนหน้าที่จะถึงวาระนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ได้มีการบรรเลงในอาคารศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ แต่สำหรับในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกครับในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดเราก็ ผ่านออนไลน์นะครับ ก็ยังได้แสดงความคิดถึงนะครับ ผมขออนุญาตเรียนถามคุณครูน้องก่อนในเบื้องต้นเลยครับคุณครู
ค่ะ
คุณครูประสิทธิ์ถาวรกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคุณครู
ก็จะต้องกล่าวว่าคุณครูประสิทธิ์ถาวรนะคะ มีคุณูปการอย่างยิ่งกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่ อาจารย์ขำคมน้องเนี่ยจะเข้าไปเป็นนิสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ คุณครูเนี่ยเป็นศิลปินประจำสำนัก คือเป็นศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันสำนักเนี่ยก็มีพี่บุ๋มกันชิตจิตรธานนะคะ เป็นผู้อำนวยการสำนักณปัจจุบันนี้ พี่ยังอยู่นะคะ
ครับ
เป็นรุ่นพี่ เอ่อ โครง เอ่อ โครงการที่คุณครูดูแลค่ะ ก็จะมีโครงการบันทึกเสียงเพลงไทยนะคะ ทุกท่านจะทราบ และโครงการปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะ
ครับ
บันทึกเสียงเพลงไทยเนี่ย คุณครูประสิทธิ์เนี่ยท่านจะไปตามลูกศิษย์ คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลง เรียกว่าคณะศิษย์สอนทองจังหวัดต่างๆนะคะ มาบันทึกเสียงไว้จำนวนมาก ซึ่งพี่บุ๋มกันชิตเนี่ยก็จะตามไปเป็นเลขาที่บ้านของท่านที่ซอยที่จรัญสนิทวงศ์นะคะ
ครับ
ที่มีห้องอัดเสียงอยู่ข้างบนค่ะ
ครับ
ตัวเองเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเคยไปอัดเสียงด้วยนะคะ เครื่องสายของวงคณะศิษย์สอนทองนนทบุรีของคุณครูฟุ้งและครูองุ่นบัวเอี่ยมค่ะ
ครับครับ ส องพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อันเนี้ยค่ะ
นะครับครู
ประมาณนั้นค่ะ ก่อนที่จะเข้าจุฬา จำได้ว่าวันนั้นตัวเองไปเดี่ยวลาวแพนที่บ้านคุณครูประสิทธิ์ภูมิใจมากค่ะ
ครับ
คุณครูตบรางวัลมา
ครับ
ห้าร้อย บาท
ครับผม
<chuckles> ชอบใจที่ดีดจะเข้วันนั้นเดี่ยวลาวแพนจำได้เลยค่ะ ก็ดีใจมาก
ครับผม
มีความประทับใจค่ะ ก็คุณครูก็ช่วยเหลือกิจการของจุฬานะคะ ปรับปรุงการประกวด ทำ ทำงานมาตลอดนะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย ทางจุฬาก็ได้มอบปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับคุณครู ปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย เดือนกรกฎาคมจำได้ตัวเองเนี่ยบรรจุงานเป็นอาจารย์ครั้งแรก มกรา
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพิ่งจบปริญญาตรีหมาดๆเลยค่ะ รับปริญญา
ครับ
สามสี่ เนี่ย คุณครูรับปริญญาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
ครับ
ก็คุณครูก็มีพระคุณกับจุฬาเป็นอย่างยิ่งนะคะ จนกระทั่งปัจจุบันพวกเราก็ยังไม่ลืมเลือนนะคะ คิดถึงครูเพราะว่าเรามีข้าวของครูเยอะค่ะ เราจึงจัดงานคิดถึงครูอย่างที่อาจารย์ว่าค่ะ เมื่อสามปีที่แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมต้องขอบพระคุณจริงๆเราก็ได้ประสานงานกันนะครับในในฐานะของความเป็น คนดนตรีในฐานะลูกศิษย์เพราะฉะนั้นความเป็นมหาวิทยาลัยก็เป็นเพียงหน่วยงานนะแต่ความเป็นคนดนตรีของพวกเราก็เชื่อมโยงกันได้หมดนะครับคุณครูคุณครูวันที่จัดงานคิดถึงครูประสิทธิ์ในวันนั้น บรรยากาศของวันนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมงานนะครับอาจจะได้ฟังพอได้เห็นบรรยากาศจากคุณครูครับเชิญครับ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ก๊อฟนะคะ
ครับครับอ๋อเดี๋ยวอาจารย์ก๊อฟจะจะร่วมแลกเปลี่ยนในส่วนนั้นเพิ่มเติมก่อนนะครับคุณครูก๊อฟเชิญครับครู
ครับ จริงๆแล้วอย่างนี้ฮะในเรื่องของการจัดงานคิดถึงครูเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจครับอาจารย์อาจารย์วาทิต
ครับ
อย่างนี้เราโอ้มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาแล้วผมตอนนั้นยังไม่มีสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับครับ
ผมก็ด้วยความที่คิดถึงครูแล้วก็คุยกับอาจารย์น้องพี่น้องเนี่ยคุยกันแล้วเราก็มีบุคคลสำคัญที่เป็นลูกศิษย์คุณครูทั้งสิ้นโดยโดยเฉพาะท่านท่านศาสตราจารย์ดรบุษกรมีตสันเป็นเป็นคณบดีของเราเนี่ยเป็นครูของพวกเราเนี่ยเราก็ได้หารือกันนะครับแล้วก็ร่วมกันจัดงานนี้กับพี่กันชิตซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบัน สำนักบริหาร วัฒนธรรมของเราอยู่แล้วก็ได้ดำเนินการจัดงานแล้วก็พวกเราเนี่ยก็รวมทั้งพี่นุสลาด้วยกับพี่น้องด้วยผมด้วยก็เดินทางไปถึงบ้านคุณครูธงชัยถาวรนะครับบ้านครูประสิทธิ์นั่นแหละแล้วก็ไปตามร่องรอยได้คำ
ครับ
ชี้นำต่างๆจนจนจนประสบความสำเร็จแล้วก็นำความต่างๆได้ด้วยความเมตตาของครูที่เป็นที่เป็นลูกศิษย์แต่ละท่านโดยเฉพาะครูสิริชัยชาญเนี่ยนะครับก็ได้แนะนำบทเพลงหลายเพลงแล้วก็รวมถึงเข้าร่วมบรรเลงด้วยแล้วก็มีในในวันนั้นนะครับก็มีครูหลายๆท่านเชียวที่ที่เป็นวงครูผู้ใหญ่นะครับเป็นลูกศิษย์ครูทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เราก็ก็จัดด้วยด้วยด้วยความปลาบปลื้มแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ความจริงเราได้จัดนิทรรศการด้วยครับ
ครับ ครับ
นิทรรศการก็มีเครื่องของครูนะครับมี เอ่อเสียงครูเราก็จัดทำนิทรรศการได้ได้จัดแสดงเอาไว้อย่างอย่างสง่างาม เราก็ทำเต็มความสามารถด้วยความคิดถึงครูจริงๆครับครับคิดถึงครูมาก
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็ผ่านไปด้วยดีครับผ่านไปด้วยดีแล้วก็รายการวันนี้ก็เป็นหนึ่งในการแสดงของวันนั้นด้วยครับ
ครับผม
ครับครับ
คุณครูวันนั้นมีรายการ หลายรายการเลยนะครับแต่ว่ารายการที่เราจะจะนำเสนอต่อจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นรายการ พิเศษครับเพราะว่าเป็นการเดี่ยวระนาดเอกถึงสิบเอ็ดรางด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการทำงานของทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณครูก๊อฟในการทำงานเห็นว่าคุณครูมีการประสานหน่วยงานกันภายในเนี่ย นอกจากคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วจะมีส่วนของตอนนี้เราเรียกเป็นสำสำนักอะไรนะครับจะได้จะได้ทราบความกันครับ
นักบริหารครับศิลปะและวัฒนธรรมของจุฬาครับ
สำนักบริหารศิลปวัฒนธรรม
ก็นำโดย ของจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับความจริงแล้วเนี่ยดั้งเดิมเป็นเรือนไทยเรือนไทยคือคือต้องกล่าวถึงครูประสิทธิ์เนี่ยท่านด้วยความที่ท่านมีวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็แล้วก็ทันสมัยทันสมัย
ครับ ครับ
ครูเนี่ยริเริ่มเหมือนที่อาจารย์น้องกล่าวนะครับร่วมกับพี่ขุนกันคิดเป็นผู้ช่วยตลอดมาแล้วก็บันทึกเสียงเรื่อยมาก็ก็ด้วยความมองการไกลเนี่ยเราจึงมีศิลปะ
ครับ ครับ
ดั้งเดิมแล้วก็ครูเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรครับคัดกรองคุณภาพของวงที่มาบรรเลงแล้วก็บันทึกอยู่ในโลกออนไลน์เออก็แพร่หลายนะครับแล้วก็เป็นผมผมถือว่าเป็น
ครับ ครับครับ
สมบัติของชาติเกี่ยวที่ที่เป็นประโยชน์กับนักดนตรีรุ่นหลังแล้วก็ความจริงแล้วสิ่งที่ครูมอบไว้ให้เราเนี่ยผมผมผมใช้คำว่าวิชาชีวิตเนาะวิชาชีวิตคือเป็นทั้งหมดไม่ใช่แค่ดนตรีเออครูเนี่ยเป็นเป็นเป็นต้นแบบทางทาง
ครับ
จริยวัตร เป็นต้นแบบทุกเรื่องในการดูแลเราคิดถึงแล้วก็รำลึกถึงครูมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ จากหลายๆรายการนะครับคุณครูวันนี้สิบเอ็ดรางเป็นเพลงอะไรครับคุณครูครับ
ครับวันนี้เป็นเพลงสำคัญครับเป็นเพลงสำคัญชื่อชื่อว่าอาเฮียนะครับสามชั้นความจริงแล้ว เนี่ย เออวันนี้ต้องต้อง จะกล่าวถึงครูประสิทธิ์กับคณะศิลปกรรมเอ่อในมุมน่ารักน่ารักในยุคแรกๆของคณะนะครับแล้วก็แล้วก็บทเพลงนี้บรรเลงครั้งแรกจริงๆเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าอาจารย์น้องนะอยู่ในเหตุการณ์ครั้งแรกเลยบรรเลงโดยอาจารย์จุ๊บของนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอรบุษกรเนี่ยครับเป็นผู้บรรเลงในงานเอ่อของศิลปินแห่งชาติของครูประสิทธิ์ซึ่งซึ่งสำคัญมากครับสำคัญมากเพราะนั้นเนี่ยเออถ้าสังเกตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าผู้ชมเนี่ยได้รับฟังเนี่ยอาจจะต้องฟังแล้วฟังอีกเพราะว่าความจริงแล้วเสน่ห์ของของการบรรเลงเนี่ยอยู่ที่เม็ดปลายของการ
ครับ ครับ ครับ
ให้ความสำคัญของเสียงเป็นสไตล์ของครูประสิทธิ์โดยแท้ซึ่งซึ่งความจริงแล้วผมผมจากความกลั่นกรองของผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บรรเลงให้จบ บรรเลงด้วยด้วยศักยภาพแล้วก็บรรเลงด้วยการให้น้ำหนักความสำคัญของเม็ดทรายกลเม็ดต่างๆซ่อนไว้ในเดี่ยวนี้หมดเลยครับครับผม
ครับผม ที่จะได้ไปรับชมครับ กลับไปที่คุณครูน้องก่อนครับคุณครู
ค่ะ
วันนี้วันนี้พวกเราได้พบกันผ่านออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง ในในนามของ ทั้งคุณครูทั้งรุ่นพี่ทั้ง ผู้ที่ดูแลงานด้านศิลปวัฒนธรรมเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในงานนี้นะครับในห้องสัมมนานี้เกี่ยวกับการทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางร่วมกันต่อไปครับคุณครูครับ
ก็ วันนี้งานคุณครูประสิทธิ์นะคะ ก็จะขอเล่าถึงความละเอียดของคุณครูประสิทธิ์ถาวรนะคะ เรื่องดนตรีคุณครูละเอียดจริงๆนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ทำงานใหม่ๆนะคะ มีประกวดดนตรีเนี่ยมีหลายครั้ง คุณครูเนี่ยก็จะช่วยมาดูแล เราจะต้องไปบันทึกเสียงบ้านคุณครู พูดง่ายๆเหมือนให้ครูช่วยตรวจนะคะ แต่มีครั้งสำคัญอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ ที่เอ่อประกวดวงปี่พาทย์ไม้แข็งระดับประชาชนที่วังบางขุนพรหมค่ะ รอบนั้นน่ะคุณครูบุญช่วยโสวัฒน์เนี่ยไม่ปรับ บอกว่าจะให้คุณครูประสิทธิ์ถาวรปรับวงนะคะ รอบนี้ประกวดระดับประชาชน
ครับ
แล้วก็มอบหมายว่ายายน้องเธออะ คุมวงพี่ๆน้องๆไปนะ ไปซ้อมบ้านครูประสิทธิ์ถาวร คือเราจะไปกันตอนค่ำๆค่ะ
ครับ
ไปถึงทานข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วซ้อมจนถึงดึกหลายเดือนค่ะอาจารย์ ซ้อมกันอยู่เลยจำได้ว่าปีนั้นน่ะเข้าค่ายอยู่จุฬาน่ะหกเดือน
ครับ
กินนอนยันเสร็จโครงการปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์น่ะนะคะ กลางคืนเนี่ยเราก็คุมน้องๆไป คุณครูเนี่ยจำได้ว่ารอบ รอบรองชนะเลิศเนี่ยเพลงสุดสงวน โอ้โห คุณครูละเอียดมาก ค่อยๆปรับทีละบรรทัด คือหนึ่งได้ไม่กี่ประโยคอะค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนกลอนระนาดให้ทุ้ม คล้องทำนั่นทำนี่ ตัวเองมีหน้าที่ไปนั่งฟัง แล้วก็ตัวเองฟังเฉยๆไม่ก็จดมาฟังจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่หลายเดือน อันนั้นเป็นเพลงดำเนินทำนอง
ครับ
หลังจากที่พอเราผ่านรอบรองแล้วเนี่ย ก็เป็นรอบชิง จำได้ว่าเพลงแขกสาย อันนั้นเป็นเพลงบังคับทาง แปลกลอนไม่ได้ โอ้โห คุณครูก็มีเทคนิคใหม่ ก็คือปรับให้กรุบกริบทำเสียง คือเน้นความหมาย เน้นอารมณ์นะคะ จำได้ว่าวันที่ไปประกวดเนี่ย เราได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็มีเสียงกลับมาเหมือนกันว่า
ครับ
วงเราวงเด็กเนาะ ชนะที่หนึ่ง เพราะว่าปรับแบบในรั้วในวัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีใครประท้วง
ครับ
เนื่องจากคุณครูมนตรีตาโมทนั่งเป็นกรรมการประกวดนะคะ แล้วคุณครูประสิทธิ์ถาวรเนี่ยก็ไปแอบฟังพวกเราด้วยว่าเราประกวดกันเป็นยังไงบ้าง ทำตามที่ท่านสั่งไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายเดือนค่ะ รอบนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจมากนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็มีความสนิทสนมเหมือนลูกศิษย์ในบ้านเหมือนกันนะคะ คุณครูมีอะไรก็จะตามพวกเราไปค่ะ
ครับ
มีโทรศัพท์มาบอกให้มากันหน่อยนะ มาที่บ้าน คุณครูจะส่งเครื่องมาช่วยเทียบเครื่องหน่อย เนี่ยไปกับพี่นุสราสอนสังนะคะ แกจะมีเครื่องเทียบอันเล็ก
ครับ
คุณครูเนี่ย โอ้โห ละเอียดมาก อยู่กับเราถึงสุ มีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่ากลับมาตีห้าค่ะ พวกเราก็จะไม่ไหว คุณครูก็ไม่ยอมนอน คุณครูขา คุณครูไปนอน คุณครูก็ไม่ยอมนอนค่ะ ให้พวกเราเทียบ หลังจากนั้นคุณครูเนี่ยจะฟังหูไปด้วย แล้วก็จะคุย พูดคุย อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องคอยฟังให้ครูจะพูดอะไร ว่าคุณครูพูดอะไรนี่มีชั้นเชิงแล้วก็ลึกนะคะ เราก็ไม่แน่ใจคุณครูพูดอะไรกับเรา เราเด็ก ๆ นะคะ ก็คุณครูก็ เราก็ไปช่วย มีงานอะไรพวกเราไปช่วยนะคะ
ครับผม
เห็นถึงความละเอียดอันเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองก็ได้ ได้มาจากการปรับปรุงที่ไปฟังนะคะ หลายต่อหลายครั้ง ครั้งหลังจากนั้นมาอีก
ครับ
สิบ กว่าปี จำได้ว่ามีการประกวดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สุดสงวนพอดี ตัวเองก็เลยปรับวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ใช้วิชาที่ครูให้ไว้รอบนั้นน่ะค่ะไปประกวด
ครับ
จำได้ว่า เอ่อ หลังจากประกวดเสร็จก็มีวงหนึ่งที่เขาเป็นตัวเก็ง เขามาถามครูว่าทำไมเขาแพ้ ครูบอกว่า "โอ๊ย สู้เขาไม่ได้จริง ๆ เขาดีที่สุดต้องชนะ" จริง ๆ ตัวเองใช้วิชาสุดสงวนที่คุณครูปรับไว้ให้ตอนวังบางขุนพรหมเนี่ยค่ะไปใช้แล้วก็ได้ชนะเลิศ
ครับ
ก็คือเหมือนทำการบ้านส่งครู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นความละเอียดทางดนตรี
ครับ
ซึ่งนักดนตรีไทยเราเนี่ยต้อง ต้องตระหนักเรื่องนี้นะคะ จะทำอะไรต้องคิดให้ถี่ถ้วน คุณครูนี่กว่าจะผ่านไปแต่ละประโยคไม่ง่ายค่ะ หลายคืน
ครับครับผม
หลายคืนค่ะ ค่ะ นี่สิ่งที่คุณครูมอบให้ที่จุฬาค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับคุณครูครับทีนี้เราก็จะได้ไปฟังถึงรายละเอียดคุณครูก๊อฟครับวันนี้ระนาดเอกกี่รางครับคุณครู
อันนี้สิบเอ็ดรางครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดรางครับ
สมัยรอบซ้อมเนาะเรามีระนาดเยอะมากในมือเด็กๆเราเยอะเราเราก็ผ่านการกระบวนการคัดเลือกโดยอาจารย์จุ๊บนะครับเป็นครูเราคือซึ่งซึ่งที่ผมว่า สิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกส่งผ่านอาจารย์จุ๊บมาซึ่งเป็นเนื้อตัวของคุณครูประสิทธิ์โดยแท้แม้กระทั่งถ้าทุกคนได้สังเกตกระบวนการวิธีการปรับวงของการบรรเลงระนาดทั้งสิบเอ็ดรางเนี่ยในคลิปเนี่ยซึ่งผ่านอาจารย์จุ๊บแล้วอาจารย์จุ๊บท่านละเอียดละออมาก
ครับ ครับ
ความจริงเหมือนที่ผมบอกเออสิ่งสิ่งที่สำคัญคือความจริงการมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะครับอันนี้ครูให้ความสำคัญมากความสำคัญที่สองเนี่ยที่จะต้องตระหนักไว้เลยก็คือเรื่องการให้คุณภาพเสียงซึ่งทำออกมาได้ไหม
ครับ
แล้วก็ฝึกกำลังอย่างยิ่งความจริงแล้วเออมันไม่ใช่แค่เออหยิบไม้มากระทบผือแล้วให้จบเพลงไม่ใช่ครับคือศิลปะอีกแบบหนึ่งที่ครูฝากไว้ให้พวกเราชาวศิลปกรรมและพวกเราตระหนักเนี่ยคือเป็นศิลปะแบบนี้แล้วผมก็จะบอกว่าแหมครูประสิทธิ์ท่านวิเศษท่านเป็นบุคคลทาง
ครับ
สุนทรียศาสตร์โดยแท้ให้ความสำคัญแม้กระทั่งจะไปจะมาจะเข้าจะออกเรียกว่าเรียกว่าแพ้กันที่ลมหายใจกันลมหายใจเนี่ยแค่ตีเนี่ยขาดช่วงจะเข้าจะออกจะคาบลูกคาบดอกเม็ดทรายเนี่ยต่างๆแม้กระทั่งจะขึ้นต้นเพลงอาจารย์เชื่อไหมกว่าอาจารย์กว่าอาจารย์จุ๊บจะส่งผ่านให้ให้ขึ้นเพลงผ่านได้เนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยเทคอาจารย์ให้ความสำคัญมากๆเพราะนั้นเนี่ยก็แต่แน่แหละครับการการบรรเลงสดเนี่ยมันก็จะมีความบกพร่องบ้างเป็นธรรมดาแต่ความจริงแล้วเนี่ยพวกเราทำการบ้านกันเยอะนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมผมต้องบอกว่า
ครับ <laughs> ครับ
generation เนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง generation อาจจะใช้คำว่าหลานศิษย์แล้วก็เหลนศิษย์ด้วยซ้ำไปแต่ผมจะบอกว่าในความมั่นคงของเราชาวศิลปกรรมเนี่ยเอ่อตั้งแต่เบื้องต้นที่ครู ตั้งไข่ให้กับพวกเรา วางรากฐานให้กับพวกเราแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าพิจารณาดูนะครับคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเราในปัจจุบันเนี่ยเอ่อทั้งเอ่ยนามและไม่เอ่ยนามเนี่ยล้วนเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของครูประสิทธิ์ท่านทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าในวิชาของพวกเราที่ใช้อยู่เนี่ยที่เป็นศิลปกรรมโดยแท้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นคุณครูประสิทธิ์ถาวรทั้งนั้นครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของ ของความเป็นความเป็นสุนทรียรสไม่ใช่สักแต่ว่า จับไม้มาแล้วตีให้จบแล้วก็ทำผ่านไปไม่ใช่ครับศิลปะเนี่ยคุณครูคุณครูให้ความ
ครับ
เอ่อเรียกว่าจะต้องสำเริงจะต้องสำเริงแล้วก็แสดงคุณค่าในศิลปะนั้นๆอันนี้ต่างหากที่ที่พวกเราตระหนักแล้วก็ความจริงแล้วสิ่งสิ่งต่างที่พวกเราทำเนี่ยเราอยากให้นิสิตหรือว่านักศึกษารุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของโบราณอาจารย์ที่ท่านให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แต่สักแต่ว่าจะทำให้เร็ว
ครับ
ตีมีดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องตระหนักถึงสุนทรียรสด้วยครับ
ครับ
อันนี้แหละครับก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวได้ส่งผ่านในในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมแต่อย่าง
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับต้องการเข้าถึงครูเนี่ยต้องเข้าถึงด้วยความละเอียดละออหูละเอียดฟังละเอียดแล้วก็ค่อยๆดูครับค่อยๆดูเหมือนที่อาจารย์น้องกล่าวโอ้ครูท่านละเอียดมาก
ครับ
หายใจนิดนึงก็ก็ล้มแล้วครับแค่กระบวนการหายใจเนี่ย
ครับ ครับ
การคาบลูกคาบดอกเสร็จแล้วการเชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเก็บสะดอกขยี้ถ้าหายใจล้มนี่คือล้มครับอันนี้คือความสำคัญที่เราได้ถ่ายทอดมาจากคุณครูนะครับแล้วแล้วก็ทุกเครื่องดนตรีนะครับไม่ไม่ใช่ไม่เฉพาะระนาดทั้งฆ้องวงระนาดทุกสิ่งอย่างก็จะต้องถึงใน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 เสียงของดนตรีนั้นๆนะครับ
ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับจริงๆต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กอล์ฟนะครับผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับเพราะว่าอาจารย์คุ้นเคยแล้วก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่เราเริ่มคิดโครงการนี้มานะครับแล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้จัดงานคิดถึงครูประสิทธิ์มาก่อนหน้านี้แล้วท่านผู้ร่วมเสวนาสามารถเข้าไปชมพิมพ์คำว่าคิดถึงครูประสิทธิ์ในของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะมีรายการนั้นให้ได้ชมกันย้อนหลังได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับศาสตราจารย์ดร ขำคมพรประสิทธิ์คุณน้องของเราครับขอบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครูก๊อฟครับรองศาสตราจารย์ดรภัทรคมขำครับ เราไปชม ระนาดเอกอาเฮียสามชั้นนะครับ ระนาดเอก สิบเอ็ดรางในวาระพิเศษนี้ขอเชิญรับชมครับ